เช้าวันที่ 1 มกราคม 2566 ค่ะ
ออกจากที่กางเต็นท์นะคะ Safe Haven ใน EP ที่แล้วเนาะเราก็มุ่งหน้าไปกันที่กังหันลมเขายายเที่ยงนะคะ หรือว่าโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนานะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกันใช้เวลาไม่นานนะคะ ก่อนไปชมภาพบรรยากาศนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะ
ตอนนี้กำลังมาเช่าจักรยานที่ซุ้ม เราจะไปขี่จักรยานกันครับ นี่คือจักรยานของเรา ขี่คนเดียวด้วย ถือกล้องเองด้วย ไปกัน ย้อนแสงนิดนึง บ๊ายบาย
สำหรับจักรยานที่เราเช่านะคะ จะเป็นแบบปั่นเดี่ยว ซึ่งราคา 40 บาท แล้วก็จะมีแบบปั่นคู่ด้วยนะคะ ซึ่งราคา 80 บาท หรือจะมีแบบที่เป็นรถกอล์ฟนะคะ แต่เราไม่แน่ใจราคา มีรถกอล์ฟด้วยเนาะ นั่งได้ประมาณ 3-4 คนนะคะ แบบนั้นก็มีเช่นเดียวกันนะหรือใครจะเดินนะคะ ก็เดินได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับคนเดินสามารถเดินไปถ่ายรูปตรงด้านหน้าได้นะคะ แล้วก็เดินกลับ หรือใครจะเดินแบบวนครบ1รอบเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าสำหรับจักรยานเนี่ย เขาจะให้เราขี่นะคะ ไปจนถึงสุดเลย แล้วก็ให้เราวกกลับเนาะ ไม่สามารถที่จะทะลุครบรอบได้นะคะ ก็ต้องขี่ไปแล้วก็ขี่กลับค่ะ
อันนี้เป็นวิวกังหันลม ไม่รู้ทุกคนจะได้ยินไหมอ่ะ เพราะว่าลมข้างบนแรงมาก ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ มันเหมือนคล้ายๆสันเขื่อนเนาะ แต่ว่าเขาเขียนว่ามันเป็นอ่างเก็บน้ำตอนบนนะคะ ของโรงไฟฟ้าลำตะคอง ก็วันนี้คนเที่ยวเยอะเลย เป็นวันหยุดนะคะ วิวข้างหลังก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศรอบๆกันค่ะ เดี๋ยวเราขี่จักรยานไปเนาะ ไปกัน ตรงนี้ก็จะมีของกินขายเพียบเลย วันนี้คนเยอะมาก โอเค เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันครับผม
ครับผมเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ครัวผู้การเขาใหญ่ อยู่ตรงข้ามร้าน มาเธอร์เซโน อันนี้ นี่คือเมนูแนะนำ Pork Chop เมนู
ดอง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  ดองดอง
มีสั่งอะไรไปมั่ง พิซซ่า พิซซ่าหน้าผัดไทย พิซซ่าหน้าผัดไทย กุ้งเบคอน
ปลากับ
ไก่กรอบ รวม เราสั่งเป็นรวม แล้วก็มีเนื้อปลากระพงเนื้อปลากระพงทอดขมิ้น
ปลากระพงทอดขมิ้น แล้วก็ส้มตำเกี๊ยวกับ
แล้วก็ส้มตำเกี๊ยวกรอบ
ตำไทยเกี๊ยว
แล้วก็ต้มยำปลาคัง โอเค เดี๋ยวไปรอดูหน้าตาอาหารกัน
ร้อนจังเลย
อันนี้เป็นส้มตำเกี๊ยวกรอบ
ตำไทยเกี๊ยวกรอบ
แล้วก็เป็นปลากระพงทอดขมิ้น ปลาคังต้มยำ
เกมไปนอนมัน
เดี๋ยวเรามากินกัน
ปลา
หรือจะไปถ่ายต้มมะ
ปลาทอดขมิ้น
เก็บปากเขากินข้าว
กลิ่นขมิ้นคือแรงมาก
อ๋อเออใจเย็น
ต้มยำปลาคัง
เรียนปลา
ต้มยำอร่อยนะ
อืมโอ้ขึ้นชื่อครับ
ส้มตำเกี๊ยวกรอบ
ตำไทย
ส้มตำไทยเกี๊ยวกรอบ พิซซ่ามาแล้ว อันนี้เป็นพิซซ่าหน้าผัดไทยรวม มีกุ้งไก่ แล้วก็แฮม อันนี้เป็นจุ้ง เห็นไหมอ่ะ
เนี่ยไก่ อ่ะ อยู่ใน ถือปลาเนี่ย
นั่นไงกินข้าว
อร่อยนะ กินข้าว ไก่ ไก่ทอด
หลายอย่างนะมันก็เลยช้า
ตอนนี้เราอยู่กันที่ ไร่ทานตะวันไร่มณีศรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่าเราจะถ่ายรูปตรงไหนแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้กว้างมากเลยนะคะ ค่าเข้าคนละ 50 บาท ไปดูกัน ด้านหน้า ถ่ายรูป หมูกรอบ 140 บาท
จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย